เอาหอย
เอารับกี่ตัวดีคะ
สองตัวครับ กับกุ้ง3ตัวครับ ผมชิบหายเลย อิ่ม กลับบ้านได้ ขอเข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำอยู่นี่ใช่ไหมครับ อิ่มแล้วครับ กลับบ้าน เข้าห้องน้ำก่อน สวัสดีครับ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 ทุกคนวันนี้นะ เห็นเขามีแบบกล่องสุ่มอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะแบบ เยอะเหลือเกินคือมันมีแบบ อะไรนะพวกส้มมาลีอะไรเงี้ยฮะกล่องสุ่มเนี่ยเรามีมั่งเว้ย
Okay.
กล่องไม่สุ่มกันดั้มจากเจแปนเฮ้ย
มาจากญี่ปุ่นแท้เลยเหรอ
ญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นเลย
ฮานามิเลยบอกได้เลย คลิปเฮียวันนี้กล่องไม่สุ่ม
เปิดมานี่วาซาบิหึงมาเลยว่างั้นเถอะ
จากญี่ปุ่น โอ้โหอายิโนโมโตะเลย
<laughs>
กล่องไม่สุ่มมา
ไป
เอ๊ะ กล่องไม่สุ่มเว้ย บอกได้เลยว่ามาจากญี่ปุ่นแน่ๆนั่งเลยไหม
นั่งเลยนั่งเลย
เอ้ยวิกมาช่วยหน่อยเว้ยวิกมาช่วยหน่อยเร็ว อ๋อวิกนั่งดูอ่ะมานี่มา วิกมานี่ กล่องไม่สุ่มกล่องไม่สุ่ม เห็นเหรอ
เห็น
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ นี่ เห็นป่ะวิกดูดิมีอะไร
มีถุงผ้ามาด้วยเหรอ โอ้ยสวยว่ะถุงเหรอเนี่ย
ถุง
สวยมาก
กล่องไม่สุ่มกล่องไม่สุ่มจากญี่ปุ่นเว้ย
ไม่สุ่มนี่คืออะไรเลือกมาแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่สุ่มนี่คืออะไรครับเลือกมาแล้วนะฮะเลือกมาอย่างดี
โอ้โห
อย่างแน่น
วิกช่วยหน่อยวิกด้วยนี่กล่องแรกอะไรวะเนี่ย Hello Kitty Hello Kitty ทำไมมันเป็นกล่องซีดๆอย่างนี้เลือกมา
Limited
Clear Color Clear Color ใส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  เอ จ้าป่ะจ้าป่ะจ้าป่ะนี่กล่องไม่สุ่มกล่องไม่สุ่ม
ไม่สุ่ม
<laughs> กล่องไม่สุ่ม
เลือกมากับมือ
มาจากโยโกฮาม่านะครับนี่ครับ
นี่ฮะ
ถุงจ้าป่ะ
สวยมาก
แค่ถุงนี่ก็โคตรน่าเก็บเลยนะ
แค่ถุงนี้ก็น่าจะแพงแล้วล่ะ
นี่กล่องไม่สุ่มกล่องไม่สุ่ม นะ
นี่คือโลสำเภามาเลยเนี่ย
เฮ้ยลงเรือมาเลย
ลงเรือมาเลย นี่อะไรอ่ะ
SD Gundam คอร์สนี่ อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก rx78 SOO Gundam
เฮ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย
SD SD
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
เอ้ย กล่องไม่สุ่ม
เบิ้ลเลย
เบิ้ลเลย
กล่องไม่สุ่มเลยเบิ้ลมาเลย
กล่องไม่สุ่มเว้ยกล่องไม่สุ่ม เอ้ยมันก็เท่ดีเหมือนกันนะไหนดูดิข้างในเป็นไร โอ้โห เฟี้ยวดีเว้ยเฟี้ยวดีเฟี้ยวดีเฟี้ยวดี
ต่อง่ายๆต่อง่ายๆ
ต่อง่ายๆก่อนไม่ง่าย กล่องไม่สุ่ม <laughs> เฮ้ยแต่กล่องไม่สุ่มอันเนี้ยราคาอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะคุ้มไหมอ่ะให้ดูก่อนเลยเดี๋ยวมาดู กล่องไม่สุ่ม
อันนี้คือ
บัส เป็น rx78 FOO เหมือนกับตรงนี้นะครับเป็น bus mode ก็คือว่าเป็นครึ่งตัว
ครึ่งตัว
ครึ่งตัวแบบนี้เนี่ย
ขอดูข้างกล่องหน่อยขอดูข้างกล่องหน่อย เฟี้ยวนะ
เออ
สเกลเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
สเกลเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ1:48
1:48
นี่1:48
Okay.
กล่องไม่สุ่ม อีกกล่องหนึ่งครับผม เอ้ยอันนี้คือ ขายที่
กันดั้มเบส
กันดั้มเบสอย่างเดียวนะครับโลโก้นี้ มาจากญี่ปุ่นเลย
อันนี้ กันดั้มเบสไทยเข้ายัง
น่าจะมีนะ น่าจะมีแต่คือว่าอันเนี้ยเป็นกล่องไม่สุ่ม
แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อจากไทย
Okay.
<coughs> เออ
เรานำเข้า
ใช่ กล่องไม่สุ่ม นี่ อันนี้ก็ราคาประมาณ 2-3 พันน่ะ อันนี้ก็ประมาณไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่คือเนี่ยอันนี้นะมีนี้นะอ่ะ
นี่ดิความกล่องเนี่ยได้ตั้งได้นี่ นี่ไง
นี่ มีอันนี้
เราทำโต๊ะบูชายัน
นี่อันนี้ กล่องไม่สุ่มนะนี่ อันนี้อยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับผมกล่องไม่สุ่มคุ้มไหม คุ้มไหม
เอาตรงนะแค่หัวบัสก็คุ้มแล้วอะ
อันนี้กล่องไม่สุ่ม นี่อันเนี้ยอยู่ประมาณ800 1,000 2,000เลยใช่ป่ะ
ราคาแม่งเหมือนเดินไม่กะเลย
อันเนี้ยประมาณ700 800 800ก็2อันนี้ก็ตีเข้าไปเท่าไหร่ละ
1,400
1,400
700-800ตีอ่ะตี1,600ตีแพงไหม
อันนี้800อ่ะ
อันนี้800อ่ะ8 3 24 2,400
8 3 24อันนี้
Okay.
3,000ได้มั้ง
24 5,400ละ
อันนี้ก็ประมาณ 2-3 พันมั้ง
อะไรประมาณนั้นก็ก็รวมไป7,000มาดีอ่ะ
8,000ดิ
7-8,000อะไรประมาณนั้น
แต่เฮียประมาณ 7,000 กว่าบาท
นี
กล่อง่ไม่สุ่ม จากโยโกฮาม่า
ที่สำคัญและ item คือ
ถุงยาง
อย่างเงี้ย งานทำไมนะฮะ
ข้างหลังเป็นแบบนี้
เป็นของกันดั้มเบสนี่ให้ดูใกล้ๆ
Factory นี่ Factory โยโกฮาม่า
นี่ฮะนี่ดู
อันเนี้ย หิ้วแท้ๆ อยู่ในกล่องไม่สุ่ม <laughs>
ขายกล่องไม่สุ่มด้วย
อะไรประมาณนี้ เก็บดีกว่า ประกอบเดี๋ยวประกอบอันนี้ก่อนดีกว่ามั้ง อยากเห็นอันเนี้ย
เนี้ยน่าดู
แต่เนี้ยมี2กล่องว่าจะให้อ๋องกล่องหนึ่งว่ะ
Okay.
เดี๋ยวพี่
ไป ก็ประมาณนี้แหละในมูลค่า 7,000 กลางๆอ่ะกล่องไม่สุ่มถือว่าคุ้มไหม
ก็คุ้มนะได้เอาง่ายๆว่าหัวบัสกับถุงแม่งก็เฟี้ยวแล้วอ่ะ
กล่องไม่สุ่มไปดีกว่าไหม วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมมารีวิวกล่องไม่สุ่มมาวิกมานี่มา มานี่มาแหมนั่งดูฝั่งนู้นเลย นะกล่องไม่สุ่ม
ไม่สุ่ม
ไปบ๊ายบาย สวัสดีครับ